นั่นก็เขาได้ปลามากครับพี่น้อง ลำโน้น ประมาณ 200 กว่าข่ายได้ เราสิไม่ได้ ฝีมือไม่เหมือนกัน ปลาเต็มหลังคาเลย ปลาเต็มหลังคา สองแถว แถวละ 20 ข่าย 200 กว่า กันเข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว 5 โมงกว่าแล้ว 5 โมงครึ่งแล้ว อีก 30 นาทีก็ 6 โมง <laughs> ถึงบ้าน ยามนี้มันค่ำ เวลาค่ำ ก็เราทยอยเข้าพร้อมๆ กัน ก็ดวงใครดวงมันพี่น้องเอ้ย บางวันเราก็ได้มากเหมือนกัน บางวันเราก็ไม่ได้ ก็ธรรมดา วันนี้ก็เราได้ 50 ข่ายแล้ว ค่าน้ำมัน ดูตัว น้ำมันก็แพงพี่น้องเอ้ย ถังละ 10 ลิตร ถังละ 20 ลิตรก็ 2,000 กว่าบาทแล้ว 1,000 กว่า น้ำมันในเกาะ ถ้าน้ำมันเบนซินลิตรละ 45 บาทพี่น้องเอ้ย น้ำมันเบนซินเติม อยู่ข้างนอกได้เติมเหมือนพวกเราอยู่ในเกาะไหม มี มันมีไอ้สถานีน้ำมันเหมือนกันนะ มีป้อมน้ำมันใหญ่กันแล้ว ของเชลล์มาตั้งอยู่นี่ แต่เราได้ใช้น้ำมัน 45 บาทนะพี่น้อง น้ำมันเบนซินเติมรถเครื่อง รถมอเตอร์ไซค์ แต่รถเนี่ย ถ้าน้ำมัน โซล่านี่ก็ลิตรหนึ่ง 30 บาทนะพี่น้อง พี่น้องอยู่ข้างนู้นยังใช้ถูกอยู่ครับ พวกเราในเกาะนี่ก็ยังใช้น้ำมันลิตรหนึ่ง 40-50 บาท <laughs> เรายังไม่โวยวายกันเลย ใช้น้ำมันแพงพี่น้องเอ้ย ในเกาะ มีแต่ปั๊มน้ำมันใหญ่กันและของเชลล์ แต่ว่าเราใช้น้ำมันแพงนะ ถึงทางเข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาพร้อมๆ กัน ขอสวัสดีนะครับ